สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำต้นมะเขือพวงค่ะ เพราะว่าที่บ้านกำลังดกเลยค่ะ อยากมาให้ดูนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ จะเป็นรูปไข่กว้างค่ะ ขอบใบเรียบหรือว่าอาจจะมีเว้าหยักเล็กน้อยนะคะ ดอกก็เป็นช่อค่ะ จะเป็นสีม่วงหรือว่าจะเป็นสีขาวเนี่ยนะคะ เขาจะมีกลีบอยู่ 5 กลีบเนี่ยค่ะ ขาวทั่วต้นเลยนะคะ ผลเขาก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เซนติเมตรนะคะ ผลอ่อนตอนเล็กๆเขาก็จะเป็นสีเขียว ถ้าเกิดโตขึ้นมาเขาก็จะเป็นผลแก่เขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ ช่อหนึ่งนี่ก็จะติดผลประมาณ 10 ผลขึ้นไปเลยนะคะ เป็นกระจุกกระจุกไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เก็บกินได้เยอะแล้วนะคะ สรรพคุณเขาเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีสารที่ให้สุขภาพต่อร่างกายมากเลยนะคะ เขาจะมีสารเกี่ยวกับเรื่องเพคติน เกี่ยวกับโรคเบาหวาน รักษาโรคเบาหวาน รักษาโรคความดันสูง เกี่ยวกับเรื่องเกล็ดเลือด ต้านอนุมูลอิสระ ต้านอักเสบ แล้วก็บำรุงไตนะคะ รักษาแผลในกระเพาะอาหาร เนี่ยค่ะ สรรพคุณเยอะนะคะ ตั้งแต่โบราณแล้วค่ะ เขาก็เอามาปลูก เอามาตำ ทำน้ำพริกอะค่ะ โบราณเขาทานกันเยอะแล้วนะคะ ถ้าเกิดเป็นทางด้านแผนไทยเขาบอกว่าช่วยเจริญอาหาร ช่วยย่อยนะคะ ช่วยขับเสมหะ แก้ไอ ช่วยให้โลหิตหมุนเวียนดี แล้วก็แก้ฟกช้ำ ถ้าไอเป็นเลือด หรือว่ามีฝีบวม หรือว่ามีหนองก็ช่วยได้ดีเลยนะคะ อร่อยด้วย แล้วก็ยังมีสรรพคุณเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลองหามาปลูกที่บ้านดูนะคะ จะได้ทานเหมือนกันทุกๆวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ